สวัสดีครับ ผมอาจารย์นิพัฒน์จงสวัสดิ์ครับ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีครับ วันนี้ก็นะครับจะพาน้องๆนักศึกษานะครับ มาดูใน ตอนสุดท้ายแล้วนะครับ หรือเรียกว่า part สุดท้ายแล้วก็ว่าได้นะครับ ของวิชา หลักสำคัญนะครับทางด้านวิทยาการข้อมูลและสารสนเทศนะครับ หรือที่เรียกว่า Fundamentals นะครับ of Data Science นะครับ ถ้าน้องๆได้ติดตามมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ จะเห็นว่านะครับในกระบวนการของงานด้าน Data Science นะครับ ก็เจาะเฉพาะในเรื่องที่จำเป็นนะครับ เรื่องที่สำคัญนะครับ ให้น้องๆสามารถที่จะได้ดูนะครับ เทปในชุดนี้นะครับ และสามารถที่จะเข้าใจนะครับถึงวิธีการหรือกระบวนการนะครับที่สำคัญของงานทางด้าน Data Science นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นนะครับ ถ้าน้องๆลองติดตามดูนะครับ น้องจะเห็นว่าเรานะครับเริ่มด้วยพื้นฐานของนะครับความสำคัญความเป็นมานะครับของงานทางด้านวิทยาการข้อมูลนะครับและสารสนเทศหรือเรียกสั้นๆนะครับว่าด้าน Data Science นะครับหลังจากนั้นมาถ้าน้องๆลองติดตามน้องๆจะเห็นว่านะครับเรามีเรื่องของกระบวนการวิจัยด้วยนะครับในงานด้าน Data Science นั้นก็มีเรื่องของงานวิจัยที่เจาะลึกลงไปนะครับที่เน้นในเรื่องของ วิทยาการข้อมูลนะครับเน้นในเรื่องของ Data เน้นในเรื่องของ Big Data ก็ดีนะครับ และถ้ายังจำได้นะครับเราพูดถึงเรื่องวิธีการที่จะเอาข้อมูลมาอย่างไรนะ collect ข้อมูลมาอย่างไรนะครับปัจจุบันเนี่ยน้องๆจะเห็นว่ามันมีข้อมูลอยู่เยอะแยะนะครับมากมายนะครับหลากหลายรูปแบบหลากหลาย format ทีเดียวนะครับคราวนี้วิธีการที่จะได้ข้อมูลมาอย่างไรนะครับในเทปก่อนๆนั้นนะครับอาจารย์อีกท่านหนึ่งได้กล่าวมาแล้วนะครับรวมถึงวิธีการทางด้านของนะครับ Machine Learning นะครับนะ Machine Learning นะครับหรือเป็นวิธีการของกระบวนการทางสถิตินะครับจริงๆแล้วคือศาสตร์ทางด้าน Data Science เนี่ยนะครับก็คือการผนวกรวมกันนะครับของกระบวนการทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับของด้านของ Math Stat นะครับแล้วก็ศาสตร์ทางด้าน IT เข้าด้วยกัน นะครับก็เป็นงานที่น่าสนใจนะครับวันนี้ใน part สุดท้ายนะครับของหลักการสำคัญนะครับของงานทางด้าน Data Science เนี่ยนะครับอาจารย์จะพานะครับน้องๆนิสิตนักศึกษาครับมาดูเรื่องของการที่เรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับอาจารย์ขอใช้คำศัพท์ง่ายๆนะครับในการที่จะอธิบายเพื่อให้เห็นภาพแล้วก็เห็นเรื่องของวิธีการนะครับขั้นตอนสุดท้ายที่ว่านี้นะครับก็คือเรื่องของการนำข้อมูลมานะครับวิเคราะห์และนะครับ อาจารย์พูดถึงการวิเคราะห์บ้างนิดหน่อยนะครับมาประมวลผลแล้วก็การนำเสนอข้อมูลออกมา ให้ได้เป็นรูปแบบภาพนะครับ ให้น้องๆลองคิดดูง่ายๆครับว่าเอ๊ะถ้าเรามีข้อมูลอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดมากองเนี่ยนะครับ โอ้เราจะเข้าใจในเนื้อหาหรือความสำคัญของข้อมูลไหมครับ โอ้คงยากใช่ไหมครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราบอกว่าเป็น Big Data แล้วเนี่ยข้อมูลขนาดใหญ่มหาศาลเนี่ยนะครับเอ๊ะเราจะรู้ความหมายของข้อมูลได้ยังไง นะครับ วิธีการที่นะครับง่ายที่สุดนั้นก็คือว่า นะครับเราจะต้องเอาข้อมูลนั้นมาแปลเป็นผลลัพธ์นะครับให้ได้เป็นภาพนะครับสาเหตุง่ายนิดเดียวครับเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยนะครับเข้าใจจากสิ่งที่เรามองเห็นนะครับนั่นหมายความว่าเราเข้าใจจากภาพนะครับภาพที่เราเห็น นะครับดังนั้นนะครับ การนำข้อมูลนะครับมาวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับแปลผลนะครับด้วยกระบวนการอะไรครับก็ด้วยกระบวนการที่ว่ามาแล้วนะครับในตอนต้นไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทางด้านของคณิตศาสตร์ก็ดีนะครับเรื่องของสถิติก็ดีนะครับ กระบวนการพวกนี้ครับก็จะเรียกว่าย่อยข้อมูลแปลผลข้อมูลนะครับออกมาเป็น ภาพสรุปรวม นะครับในวิชานี้เนี่ยนะครับอาจารย์จะนำน้องๆนักศึกษาไปดูเรื่องของเน้นที่ตัววิธีการกันนะครับว่าหากเรามีข้อมูลแบบนี้อยู่ นะครับแล้วนะครับเราจะมีวิธีการนะครับ แปลนะครับผลลัพธ์ข้อมูลอย่างไรนะครับอาจจะต่อยอดจากอาจารย์ท่านที่นะครับ ได้สอนไปนะครับในตอนก่อนหน้านี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ครับในส่วนตรงนี้นะครับอาจารย์ก็จะเน้นนะครับอยู่3ส่วนนะครับหลักๆด้วยกันนะครับอันที่1นั้นก็คือเรื่องของการเตรียมข้อมูลนะครับเรามีข้อมูลอยู่เราได้ข้อมูลมานะครับแต่เราจะเอามาวิเคราะห์นะครับคงเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดเลยขนาดใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับมาวิเคราะห์ใช่ไหมครับเราก็ต้องทำอะไรครับขั้นตอนที่1ขั้นตอนแรกเลยถ้าน้องๆพอจับหลักได้ใช่ไหมครับเราจะต้องกรอง นะครับเราจะต้องกรองข้อมูลหรือที่เรียกว่าเราฟิลเตอร์ข้อมูลก่อน นะครับเอาเฉพาะส่วนที่เราจะ นำไปวิเคราะห์นะครับนำไปใช้เอาตรงนั้นมาใช้ นะครับจากนั้นเราก็ต้องดูนะครับเรื่องของวิธีการที่เราจะจัดการกับข้อมูล นะครับหลังจากนี้ต่อไปนะครับ 2-3 ตอนจากนี้อาจารย์จะใช้คำว่า data set นะครับถ้าน้องๆได้ยินคำว่า data set ก็ให้น้องๆเข้าใจครับว่ามันเป็นเซตของข้อมูลที่เราจะเอาไปใช้ในการนะครับวิเคราะห์นั่นเอง นะครับถ้าอาจารย์บอกว่าเป็น data set ขนาดใหญ่ก็ให้นึกภาพง่ายๆครับว่ามันเป็นเซตของข้อมูลที่มันมีจำนวนข้อมูลโอ้อาจจะเป็นหมื่น 20,000 30,000 หรือถึงเป็นแสน record เลยก็ตามนะครับ หลังจากเรามีข้อมูลแล้วนะครับเราเตรียมข้อมูลและเรากรองข้อมูลแล้วนะครับ สำคัญที่สุดครับเราจะใช้เครื่องมืออะไรนะครับในการที่จะประมวลผลข้อมูล รวมถึงในวิชานี้นะครับในบทนี้เราเน้นอะไรครับเราเน้นเรื่องการ visualize ก็คือการ ทำข้อมูลให้เห็นภาพนะครับหรือได้ผลลัพธ์ของข้อมูลมาละเราจะทำข้อมูลให้เห็นภาพนะครับออกมาได้อย่างไร นะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับการนะครับเลือกเครื่องมือที่ถูกต้องนะครับจะทำให้น้องๆนักศึกษานะครับ เดินทางนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างราบรื่น นะครับหากเราใช้เครื่องมือผิด นะครับอาจจะทำให้ 1 เราอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดี 2 นะครับเราอาจจะนะครับวิเคราะห์หรือได้ผลลัพธ์ของข้อมูลที่ออกมาแล้วไม่เต็มประสิทธิภาพไม่ 100% นะพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้เครื่องมือก็ดีนะครับการเข้าใจในทฤษฎีและก็หลักการก็ดีนะครับถือว่าเป็นส่วนสำคัญและเป็นส่วนที่จำเป็นมากครับสำหรับเรื่องของการ visualize data นะครับนิดเดียวนะครับอาจารย์อยากบอกงี้นะครับว่านะครับเราจะทำข้อมูลออกมาให้เห็นภาพเนี่ยนะครับ หลักการที่สำคัญก็คือเราจะต้องเข้าใจในเนื้อของข้อมูลเข้าใจในเรื่องของวิธีการเข้าใจในเรื่องของเครื่องมือและที่สำคัญที่สุดครับเราจะต้องสามารถ อ่านผลลัพธ์ของข้อมูล แปลผลลัพธ์ของข้อมูลและสื่อสารนะครับให้กับคนนะครับที่ไม่ได้อยู่ในนะครับ field เดียวกันกับเรานะครับให้สามารถเข้าใจได้นะครับเหมือนกับเรา นะครับบางคนบอกว่าโปรแกรมเมอร์นะครับก็จะพูดภาษาโปรแกรมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่คนโดยทั่วไปก็จะไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นศาสตร์นะครับของด้าน Data Science นะครับเราผลิตนะครับคนออกไปที่เรียกว่า Data Scientist หรือนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับคนคนนี้ทำหน้าที่อะไรครับคนคนนี้ทำหน้าที่นำข้อมูลที่ visualize แล้ว นะครับข้อมูลที่ ออกมาเป็นภาพแล้วนะครับจะต้องสื่อสารข้อมูลตัวนี้นะครับให้กับ คนนะครับทั่วๆไปคนที่ไม่ได้อยู่ใน field เดียวกันได้เข้าใจได้นะครับรวมถึงสุดท้ายนะครับเราจะต้องเข้าใจถึงวิธีการ จัดการกับข้อมูลและก็ประมวลผลข้อมูลอันนี้สำคัญมากนะครับ เนื่องจากว่าเราหยิบข้อมูลมานะครับมาวิเคราะห์มาประมวลผลนะครับข้อมูลบางส่วนนั้นนะครับถูกประมวลผลมาแล้วนะครับเอ๊ะแล้วเราจะจัดเก็บข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลเหล่านั้นได้ยังไงนะครับเพราะวันหนึ่งนะครับในอนาคตข้างหน้านะครับเราคงไม่กลับไปหยิบ Data Set ขนาดใหญ่มาเพื่อวิเคราะห์อีกแล้วนะครับเราอาจจะวิเคราะห์งานนะครับบนพื้นฐานของข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์มาแล้ว นะครับ นักศึกษานะครับอาจจะนะครับทำการวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับได้ผลลัพธ์มาแล้วนักศึกษาจะต้องหา storage นะครับหรือหาส่วนที่จะเก็บบันทึกข้อมูลไว้ก่อนนะครับเพื่ออะไรครับ เมื่อเราทำการวิเคราะห์ข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับบางทีสิ่งที่เราย่อยหรือเราสังเคราะห์ออกมาแล้วนะครับเราอาจจะทำการวิเคราะห์นะครับบนพื้นฐานของข้อมูลเหล่านั้น นะครับพูดง่ายๆก็คือว่า เราไม่กลับไปขั้นพื้นฐานแล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลจากที่มีอยู่ต่อยอดต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่นะครับสำคัญมากนะครับในเรื่องของ Data Visualization นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันในตอนต่อไปนะครับ